ประเทศลาวเฮาเป็นประเทศหนึ่งที่มีประเพณีวัฒนธรรมหลากหลายหนึ่งในนั้นก็คือบุญกระถินบุญกระถินก็เป็นประเพณีหนึ่งของชาติลาวเฮาซึ่งได้ปฏิบัติกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายสืบทอดกันมาหลายห้อยกว่าปี มื่อนี่พวกเฮาสิพาทุกท่านไปงานบุญกระถิอยู่ที่วัดป่าดวงตาซึ่งมีเจ้าภาพใญ่ใจศรัทธาได้มาจัดกองกรถินขึ้นอยู่ที่วัดแห่งนี้ <S <S ภาพบรรยากาศมื่อนี่ก็จะเป็นมื้อห่างหากาเขียมและก็มีประชาชนจำนวนหลายเห็นความสำคัญของงานบุญกรถินได้พากันมาสวยทางวัดพิน่นจัดสรรสถานที่และที่คาดบอได้ก็คือ การมารวมโวกันแบบบบไดนัดหมาย่วยกันเห็ดข้าวต้มข้าวหนุ่มเพื่อต้อนหับคนที่จะมาเห็ดบุญในมืออื่นทีมงานของเฮาก็ได้ไป่วยเพิ่นเห็ดข้าวหนุ่มปาดซึ่งเป็นการเฮ็ดข้าวหนุ่มที่เมื่อยหลายแต่ผู้เท่าทุกคนก็บบม,มีความอิดเมื่อยให้เห็ดเลย ภาพที่หาเบิงได้ยากหลายในยุคสมัยนี้พวกคุณมีแต่หอยอยิ้มห้องลำฟังเพลงเต้นกันไปตแต่เบิงจากทีมง,งานของพวกเขาแล้วเบิงคือหุ่งศึกเมื่อยหลายหลังจากที่พวกเขาพาไปเบิงภาพบรรยากาศการห้างหาก้ะเกียมแล้ว ในต่อแรงของมือเดียวกันเพิ่นก็มีพิธีสูตรปะดิตะมุคุซึ่งเป็นประเพณีที่ก่อนจะเริ่มงานบุญรกฐินเพื่อเป็นิริมุคุให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอเจริญพรพุทธศาสนิกชสนทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่18เดือน11 2 0 2 1ซึ่งกรุงกับขึ้น14คำเดือน12พุทธศัาสงการ2564ซึ่งทั้งวัดปลาดวงตาในนามอัตมาเจ้าที่การวัดวัดปลาดวงตาเนตีบัณฑิตกิติศักดิ์ธรรมรามก็ได้นำพาติยมหัางหากะเกียมในการสร้างบุญมหากรถินสัมมคีของวันนี้ ดังนั้นมื้อนี้ก็เป็นมื้อห่างหากะเกียมและวิกินี้ก็ได้สําเร็จเสร็จสิ้นไปซึ่งพิธีสูตรปริตมะมงคลหลังจากนั้นในส่วนของมืออื่นก็จะได้ห่างหากะเกียมเพื่อจะเข้าสู่พิธีในการตักบาตรถวายสังฆทานและทอดถวายผ้ากฐถินเป็นลํารับต่อไปอวิธีสูตรวิกินี่ก็คือเป็นพิธีสูตรปริตมะมงคลโดยเป็นประเพณี ซึ่งก่อนจะเข้าสู่พิธีลักของการเ็ดบุญก็จะได้มีพิธีสู่ปริตามงคลก่อนเพื่อให้เป็นสิริมงคลทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและเป็นสิริมงคลในการเสริมบาร,รมีให้แก่วัตถุเครื่องอัถบริขารต่างๆที่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้หางหากาเกี่ยมในงานบุญดังกล่าวการกาเกี่ยมความพร้อมนี้ก็ถือว่าถ้าบอกว่าได้เต็มร้อยบอก่กระโบเต็มร้อย เนื่องจากว่าการเฮดบุญในครั้งนี้กับจุดประสงค์ลักก็คือบุญกรถินมหาสมคีแต่บุญกรถินสมคีที่ฮูจักกันโดยทั่วไปก็แม่นบุญกรถินสมคีที่มีการปักมีการจองวัดดังกก่าแต่บุญกรถินสมคีอยู่ที่วัดปด่าดงตาซึ่งเป็นกรถินแลนซึ่งเป็นกรถินแลนโดยโดยเอิ้นอีกอันนึงว่าเป็นกรถินกระทันหันที่บบได้มาปักมาจองทางบัดกรเจา้จาภาพเจ้าศรัทธาได้เหตุมาโดย กระทันหันมาเหตุโดยเร่งด่วนดังนั้นการห่างหาก้าเกียมกับบางอันกับเพียบพร้อมบางอันก็ยังขาดตกปกพองอยู่ดังนั้นในส่วนของมือนี้ก็ถือว่าสําสเร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีซึ่งได้รับการหอมือจากคณะการจัดตั้งบ้านหวขวาละออกตุยนยมบ้านด่านซีและกับบ้านใกล้เคียงที่ได้มาหอมแห้งหอมใจกันซอยกันเอาบุญเอากุศลในครั้งนี้ ดังนั้นพระอาจารย์อยากฝากตืมอีกว่าในการเฮ็ดบุญในครั้งนี้เป็นการเฮ็ดบุญสมคีแล้วก็เป็นบุญกระทันหันบางครั้งกาสีมีการพัวพันภาษาสัมพันธ์บวทัวบทถึงดังนั้นญาติโยมหลายคนก็นได้อนุมทนาทางออนไลน์บางคนก็นได้มาด้วยตนเองแล้วก็บรได้มาห่วมด้วยตนเองเนื่องจากสภาพบ้านเมืองยังมีการแพร่ระบาดของ โควิดสิบยู่ดังนั้นก็นขออนุโมทนาบุญนําออกตรงจัโยมผู้ที่ได้มา่วามดด็ดีผู้ที่บ่ได้มา่วาม็ด,ดีก็ขอให้ได้พระอนิสงส์ส่วนบุญกุศลทุกคนทัวนากันสาธุและในตอนเศร้าของมือต่อมา ทางมัดปลาดวงตาก็ได้เกี่ยมพิธีใส่บาตรหยาดน้ำก่อนที่จะเข้าพิธีแห่กองกระถินซึ่งมีผู้คนให้ความสนใจเข้ามาห่วมเป็นจำนวนหลงหลายและในนี้ก็จะมีโฮงทานจากหลายภาคส่วนที่มีจิตใจเลื่อมใสใจศรัทธาได้เอาอาหารเพื่อให้ผู้ที่มาเหตุญได้หับประทานกันหลังจากจบพิธี ไส่บาดจาดน้ำเป็นทีเหียบห้อยแล้วก็เข้าเข้าพิธีต่อไปนั่นก็คือพิธีแหก่กลองกระถินการแหก่กลองกระถินในครั้งนี้ก็มีผู้คนมาห่วมงานเป็นจำนวนหลวงหลายโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่บรรยากาศแหก่กลองกระถินในครั้งนี้เทิงว่าอากาศจะฮ้อนปานใดทุกคนก็ยังมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมวลซื่นทั้งฟ้อนทั้งเต้น โบมีความเหนื่อยกันเลยและทั้งได้บุญกันไปทัวหน้าและนี่คือสีสันของการแห่บุญกระถินหลังจากจบการแห่กองกระถินกันแล้วก็กลับเข้าไปสิมเพื่อไปถวายกองกระถิน่นและปัจจุปัจจัยอื่นๆให้แก่วัด และนี่ก็คือบุญกระถินซึ่งเป็นประเพณีลาวที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายห้อยปีอยู่ติดพันกับคนลาวมาดนนั้นเป็นฮีดสิองของสิีและอยากให้คนลาวหักษาประเพณีลาววัฒนธรรมลาวเพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อๆไป